มาสำรวจหมายครับ เจอแล้วครับ เจอคาบแล้วนะฮะ พอมีตัวนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาตามหากันนะฮะ จักจั่นนะอันนี้จะเป็นคาบจักจั่นนะพี่น้องนะ จัดไปครับ สังเกตยังไงว่ามันมีไม่มีนะ ให้มาดูกลางวันนะครับ ว่ามันมีคราบหรือเปล่า อันนี้คราบเก่าที่เขาลอกคราบไปแล้วนะครับ เราจะมาหาจักจั่นตัวอ่อนกันนะครับ แต่จะเป็นคราบที่มันลอกแล้วก็บินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวกลางคืนนี้เราจะมาส่องดูกัน เยอะเลยครับ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปส่องดูจักจั่นกัน พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
จวด นี่นะ นี่นะพี่น้องเห็นไหม นี่คือจักจั่นตัวอ่อนของเขานะครับ นี่แหละ มันจะไต่ขึ้นมา อันนี้ยังไม่ลอกคราบนะ จับได้เลย มันจะเริ่มลอกคราบประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่เป็นปีกแล้วก็บินได้เลย นี่เราจับเลยนะครับตัวนี้ นี่เห็นไหม
เฮ้ย
จักจั่นตัวอ่อนครับ นี่อร่อยสุดๆนะฮะตัวนี้ มันตุ้ย จัดไปครับหนึ่งตัว นี่นะฮะได้ตัวเดียวพี่น้องมาลองส่องดู พอดี FC บอกว่าลองไปส่องดู มาเจอจริงๆครับจักจั่นอ่อน ตัวน้อยเดียว ยังไม่ลอกคราบนะ ถ้ามันลอกคราบแล้วมันจะเป็นปีกสีเขียวออกแล้วมันก็จะบินได้ วันนี้พาน้องพอดมา ศึกษา <laughs> พาออกมานอกสถานที่ก็พอได้เห็นกันอยู่ นี่แหละจักจั่นอ่อน ประมาณ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มลองไปส่องกันดูฮะพี่น้อง โอเคเนาะจัดไปครับ อันนี้ก็จะเป็นจักจั่นต้มสุกแล้วนะครับ เป็นจักจั่นตัวอ่อน ได้ตัวเดียว เดี๋ยวให้น้องพอดลองกินดู น้องพอดก็ยังไม่เคยกิน พ่อก็ยังไม่เคยกินเหมือนกัน มีตัวเดียวเดี๋ยวให้ลูกชายกิน ลองดู
อืม
เป็นไงลูก
มัน
มันเลยเหรอ
มันตุ้ย
แต่ถ้าจักจั่นตัวแก่พ่อกินที่บ้านย่ามันไม่มีความอร่อยเลย มันมีแต่โครงมันไง อันนี้มันเป็นจักจั่นอ่อน มันตุ้ยเลยเนี่ย
โคตรมันเต็ม
คล้ายๆกับอะไร เหมือนตัวต่อไหมที่พ่อเอาต่อให้
ใช่ ตัวต่อ
เหมือนตัวต่ออ่อนเลยเหรอ
ตัวอ่อน
แซ่บไหม
แซ่บหลาย
โอ้อย่างนี้ต้องไปหาใหม่แล้วเนี่ยเนาะ
ครับ
โอเค วันนี้ไปลองดูได้ตัวเดียวก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ <laughs> แจ๋ว